โอเคครับ วันนี้นะครับพี่โอ๊ตก็จะมาเฉลยโจทย์9สามัญเหมือนเดิมเนาะโจทย์อันเนี้ยปัญหาของมันก็คือพวกหนูลืมไงเพราะมันยังคงเป็นม.4 เทอม1เหมือนเดิมเพราะว่าพอหนูอยู่ม.6 เป็นยังไงโอ้โหมันไม่ได้ทบทวนคอร์สม.4 อ่ะมันก็ลืมไปแล้วซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบง่ายนะสำหรับพี่พี่รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ควรเก็บมากๆแล้วมันเป็นอะไรที่แบบมันสามารถให้คะแนนพวกหนูเพราะมันง่ายแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะแบบทำให้มันยากไปกว่านี้ได้มันเนื้อหามันอยู่แค่นี้ อันเนี้ยก็ยังคงเป็นในเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนอยู่แต่ลึกไปกว่านั้นก็คือเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยหรือลงหรือจัดเรียงในระดับออร์บิทัลเนาะซึ่งโจทย์ข้อนี้พี่จะมีทางวิธีการจริงๆกับ trick ให้พวกหนูจำดังนั้นมาดูวิธีการจริงๆก่อนซึ่งเสียเวลานะแต่ว่าฝึกพื้นฐานของพวกหนูพี่ขอ add กระดาษเพิ่มนะครับเป็นอันนี้ลูกจากโจทย์ตรงนี้หนูดูโจทย์ตรงนี้การที่หนูจะรู้ว่าเอ้ย A M Z X เนี่ยเราจะจัดเรียงอิเล็กตรอนยังไงหรือจัดลงในออร์บิทัลยังไงหนูต้องรู้จำนวนอิเล็กตรอนของมันก่อนถูกไหมซึ่งการที่จะรู้จำนวนอิเล็กตรอนน่ะหนูจะต้องรู้เลขอะตอมของแต่ละธาตุก่อนเพราะธาตุแต่ละตัวเลขอะตอมเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนหนูก็ต้องนั่งมาไล่ลูกต้องนั่งไล่เลย1 2 3 4 5 6 7พี่เรียงแล้วนะ x คือ17พี่ขอโกง m 22ลูกแล้วก็ z ก็คือเท่าไหร่30หนูก็ไปนั่งไล่เจ๊ดเรียงถูกปะ1 2 3ไปเรื่อยๆโอเค มาดูวันนี้ลูกขออนุญาตเขียนหน้านี้นะลูกนะ A ลูก A เราได้7 x เราได้เท่าไหร่17 m เราได้เท่าไหร่22และ z เราได้เท่าไหร่30ดังนั้นอิเล็กตรอนของ A ก็คือเท่าไหร่7อิเล็กตรอนอิเล็กตรอนของ x คือเท่าไหร่17อิเล็กตรอนอิเล็กตรอนของ m เท่าไหร่22อิเล็กตรอนของ z ก็คือเท่าไหร่30แต่อย่าสับสนนะเลขอะตอมคือเลขที่แสดงจำนวนโปรตอนแต่ในธาตุโปรตอนกับอิเล็กตรอนมันเท่ากันห้ามบอกเด็ดขาดนะว่าเลขอะตอมเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนผิดทันทีเลยนะ หนูก็มาจัดเรียงอิเล็กตรอนลงในออร์บิทัลการจะจัดลงไปในออร์บิทัลหนูต้องทำอะไร pattern ไม้เสียบลูกชิ้นจำได้เปล่าฝนดาวตกไม้เสียบลูกชิ้นของพี่หนูก็ต้องเขียนออกมา 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4 3d10 4s2 4p6 4d10 แล้วก็ 4f14 จริงๆต้องเขียนถึงเลข7แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเขียนเพราะว่าอะไรมันถึงแค่เลขอิเล็กตรอนเท่าไหร่30ดังนั้นไม่ต้องเสียเวลาสมมุติหนูใช้วิธีจริงในการทำข้อสอบอะเนาะจากนั้นก็แทงลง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  วิธีการใช้ปลายมาหัวบนลงล่าง7ตัวลูก 1s2 2s2 2p3 x17 ลูก 1s2 2s2 2p6 3s2 3p5 เห็นไหมหนูก็ไล่ 1s2 2s2 2p6 3s2 3p5 หนูก็ไล่มาให้ครบจำนวนอิเล็กตรอน 22 ลูกก็ 1s2 2s2 2p6 เหมือนท่องสูตรคูณเลยเนาะ 3s2 3p6 4s2 แล้วก็ 3d2 ต่อมาลูกของ Z30 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 และ 3d10 อ่ะจากนั้นเราบอกว่าเราอยากรู้จำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยว ดูตรงไหน ดูตัวนอกสุดเลย ดูตัวขวาสุดลูกตึ๊ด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 ตรงนี้โอเค ตรงนี้ลูก หนูก็ต้องจัดเรียงอิเล็กตรอนลงไปในออร์บิทัลแต่ละตัว P แล้วก็ออร์บิทัล D โอเค มาดูในออร์บิทัล P ก่อน พี่ขออนุญาตลบ pattern ไม้เสียบลูกชิ้นนะ pattern ลบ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 ตรงนี้จึ๊ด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 ขออนุญาตเขียนเพิ่มโอเค มาดู P ลูก P มีกี่ห้อง 3 ห้อง อิเล็กตรอนมีกี่ตัว 3 ตัวคุณก็ใส่ไป 1 2 3 จบ แสดงว่าอิเล็กตรอนเดี่ยวกี่ตัว 3 ตัว เดี่ยวดูยังไงพี่ ก็ห้องหนึ่งมันอยู่ได้ 2 คน มันมีแค่คนเดียวอยู่เดี่ยวๆไหม โดดเดี่ยว alone เหลือเกิน อ่ะ ต่อมาอันที่ 2 P มี 3 ห้อง 5 ตัว 1 2 3 4 5 เห็นไหม มีเดี่ยวกี่ตัว ตัวเดียวก็คือ 1 ต่อมา D 3D 2 D มีกี่ห้องลูก 5 ห้องปุ๊บอิเล็กตรอนเดียว 1 2 นี่มี 2 ตัวก็ 2 ตัว และ 3D 10 D มี 5 ห้อง 1 2 3ใส่ไปเลย 10ก็ครบเนาะเพราะห้องหนึ่งอยู่ได้ 2 มี 10 มันก็ครบเลยเต็ม ไม่มีใครโดดเดี่ยวเลย 0 จบ ดังนั้นถ้าเราจะมาตอบคำถามของข้อข้างบน ตัวอิเล็กตรอนเดี่ยวมากที่สุดคือ A อิเล็กตรอนเดี่ยวน้อยที่สุดคือ Z คำตอบคือข้อไหนลูก ข้อ 5 จบ ใช้เวลานานไหมนาน เสียเวลาไหมเสียเวลาโหต้องมานั่งจำ pattern ไม้เสียบลูกชิ้น ต้องมานั่งไล่เลขโอ้โหปวดหัว เอา trick ลัดไปเลย trick ลัดของพี่ก็คือจำแต่ถามว่าจำก็แค่จำเลขแบบมันไม่ได้ยากอะไรอะ1 0 1 2 3 6 5 4 3 2 1 0 1 2 3 2 1 0 นี่คือตัวเลขแสดงอิเล็กตรอนเดี่ยวของแต่ละหมู่ ไม่ว่าตัวนั้นจะอยู่หมู่แบบหมู่ของแถวแนวตั้งมันนะลูกตรงไหนก็ตาม มันจะมีค่าเท่ากัน ดังนั้นหนูดู M เห็นปะ2 Z เท่าไหร่0 A เท่าไหร่3 X เท่าไหร่1เห็นปะตอบไปแล้วภายใน15วิเองตอบข้อ5จบอ่ะมาดูโจทย์อีกข้อหนึ่งที่ใช้เอา trick โกงของพี่เนี่ยอ่ะ trick โกงตรงเนี้ยไปใช้ได้เลยอ่ะมาดูกันข้อนี้ลูก อ่ะข้อนี้ก็ยังคง9สามัญแต่เป็นอีกปีหนึ่งนะไม่ใช่ปีเดียวกันเห็นปะมันจะมี pattern ในข้อสอบของมันก็คือ เรื่องนี้จะออกแบบนี้เรื่องนี้จะออกแบบนี้เห็นปะง่ายปะง่ายอย่างนั้นอย่ามาลืมลงคอร์สเรียนนะอ่ะ A Z X Y Z ซึ่งมีอิเล็กตรอนปุ๊บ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 จงเรียงลำดับอิเล็กตรอนเดี่ยวในอะตอมที่สถานะพื้นจากน้อยไปมาก สถานะพื้นไม่ต้องไปสนใจไม่มีอะไรคำตอบพวกนี้ keyword แบบไร้สาระอ่ะ A X Y Z A X Y Z หนูก็ต้องจัดเรียงอิเล็กตรอน จากนั้นก็ต้องไปเขียน pattern ไม้เสียบลูกชิ้นถูกปะคำถามคือทำยังไงให้มันง่ายขึ้น หาหมู่ของมันแต่ละตัว เพราะเรารู้แล้วแต่ละหมู่มันมีอิเล็กตรอนเดี่ยวเป็นยังไง ไม่เท่ากันอ่ะ A จัดเรียงอิเล็กตรอน 2 8 3 X ลูก 2 8 6 Y ลูก 2 8 18 แล้วก็ 5 แล้วก็ Z ลูก 2 8 18 7 เห็นปะแล้วถามว่า อ้าวพี่เราจะรู้หมู่ได้ยังไง หมู่ดูข้างหลังนี่ไงจำได้ป่ะเวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็นตัวบอกหมู่ ดังนั้น A คือหมู่อะไร หมู่ 3 Y X คือหมู่ 6 แล้วก็ Y คือหมู่ 5 แล้วก็ Z คือหมู่ 7 จำ pattern โกของพี่ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บฟึดฟึดฟึดตึ๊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 ดอ่ะ1 0ถูกไหม แล้วก็ตรงนี้มันไม่มีอยู่เลย เพราะมันเป็น transition อีพวกนี้มันไม่ใช่ transition เนาะ แล้วก็เป็นอะไร 1 2 3 2 1 0 หมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 6 หมู่ 7 แล้วก็หมู่ 8 หมู่ 3 อิเล็กตรอนเดี่ยวกี่ตัว 1 นี่ไง หมู่ 3 อิเล็กตรอนเดี่ยว 1 ตัว ดังนั้น A อิเล็กตรอนเดี่ยวคือ 1 พี่ขอใช้สีเขียวแล้วกันนะ 1 Y เอ้ไม่ใช่ Y X ลูก X อยู่หมู่ 6 หมู่ 6 คืออะไร อันนี้หมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 6 หมู่ 7 หมู่ 8 หมู่ 6 อิเล็กตรอนเดี่ยวกี่ตัว 2 หมู่ 5 อิเล็กตรอนเดี่ยวเท่าไหร่ 3 และหมู่ 7 อิเล็กตรอนเดี่ยวเท่าไหร่ 1 จบ ตัวไหนมากสุดลูก Y มากสุดนี่มี 2 ข้อไม่ 1 ก็ 3 แล้วก็ยังมีตัวเท่ากันถูกปะคือ A กับ Z A กับ Z เท่ากันนี่ A Z เท่ากันและ X มีอิเล็กตรอนเดี่ยว 2 คำตอบคือข้อ 1 เห็นปะจากแค่ trick ตรงนี้หนูสามารถทำได้ 2 ปีเลยนะ โดยใช้เวลาแบบไม่ถึง 1 นาทีอย่าใช้ trick โกงไปเลย จบ ก่อนที่จะจบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆ ให้กับพี่ด้วยนะครับ ทางช่อง Uniprep Tutor ครับ